ตรงนั้นร้อนมาก
อ่า
โอ้ผมไม่ได้ใส่เสื้อแล้วมันแสบผิว
แต่ว่า
โอ้มีฮะ
โอ้ อันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่
หนูอยากให้ถึงหัวเข่า
อยู่อยู่ญี่ปุ่นมันร้อนแบบนี้ไหมสุพงษ์
ตอนนี้ก็มาอาบน้ำร้อนที่ ฮะ
อยู่ญี่ปุ่นเป็นลักษณะเหมือนนี้อืม
เหมือนกัน ลงไปแรก โอ้โห
แล้วเขาเยอะเขาอาบกันได้ยังไงฮะ
พอสักพักหนึ่ง
นี่นะ
มันก็สไตล์เดียวกัน
อืม
ครับ อันนั้นก็
เออ
อันนั้นแก้ผ้าหมดนะ
เพราะเราได้แช่เราถึงรู้ว่ามันมีมันโอเค
แก้ผ้าหมดนะ
อันนี้ธรรมดาเขาอยาก
ไม่แก้ไม่ให้ลงนะ
เออ
โอ้อันนี้ได้ได้ได้อันนี้ได้ได้โอ้โหโดนน้ำร้อนปัด
อันนี้ผมแขวนกันเลยนะ
ครับอันนี้ก็เอาอะไร
โอ้โหนี้เข้ามาร้อนหยกเลย
น้ำพุร้อน กันตัง
เข้ามาส่วนนี้ร้อนจัดเลย
อำเภอกันตังจังหวัด
แล้วน้ำตรงนั้นมันมันร้อนไหมพี่มันไหล
ตรัง นะครับ
ไม่ร้อนครับ
มา
27มีนา68 ครับ
อันนี้น้ำเย็นลงมา
อันนี้น้ำร้อนมาผสม
ใช่นั้นตรง
อ่า
ต้องวิธีการคือต้องเอา
มาเจอกันใช่ไหมคะ
ได้
ขาหย่อนก่อน
แถวนั้นเลยร้อนไม่เยอะ
ให้ร่างกายปรับตัว
อันนี้
มันจะรู้สึกร้อนมาก
น้องเขาบอกว่าเย็น
แต่นั่งสักแป๊บนึงให้ทน
ว่ามันมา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 จบกันเห็นไหมทาง
ที่มาสุกกัน
มันร่างกายจะปรับ
นั้นลงมา
นั่นน่ะน้ำ
ตัว
ทางนี้ก็ไหลลงมา
น้ำตรงนั้น
มันก็จะอุ่นครับ
อืม
อืม โอ้อันนี้ครับมุดน้ำนะครับ ผมจะมุดน้ำบ้าง เดี๋ยวลองเอาคอลงไป
แถวนี้ดีกว่า
ว้าว
เข้าห้องกว่าจะได้กรวดน้ำกว่าจะได้แช่
ร้อนร้อนร้อน เอาเอาหน่อยเอาหน่อย สุดยอดสุดยอด
ทำไมไข่สุก
โอ้
ไข่สุกครับ ไข่สุก
ไข่เกือบสุกแล้วเนี่ย
ไก่สุกเหรอ
เกยเกย
จะเป็นไข่ลวกเอ้ยไข่ลวกแล้วเนี่ยตอนนี้
ไข่ต้ม
เออสักพักจะเป็นยางมะตูม
ยังมาตูมแล้วยังมาตูมแล้ว
ร้อนมากกู้
โอ
หนึ่งสอง
เจอไหมน้องโย
หันหน้ามาวะพี่ขวัญ
ได้ล้างตัวไหมล่ะ
ไม่เจอ
พี่ขวัญพี่ขวัญหันหน้ามาให้
อาบน้ำอยู่
เอ๊ะไม่ลงนี่
ไม่มีด้วยวันนี้
ร้อนจ้ะ
ร้อนแต่ถ้านั่งเราหายเลย
โอ้ยต้องรอสู้
หนึ่งสอง
แต่ที่
รู้มาก
ฮึบว้า
กูคงว่า
บอลนะ
เอา
สามคนต้นด้วย
น้ำด้วยนะ เอาน้ำด้วยนะ
วทนนิดนึงครับ ทนนิดนึงครับ
ไอ้บอลก็ลุยก็บอลไม่ลงไหน
ทนนิดนึงครับทนนิดนึงครับ ต้องทน
นั่นมันยกไปตายอ่ะยกแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดือนนะ
อยู่หน
ลงเลยนะ
โรงเรียนอาบน้ำอยู่
ลงเลยลง
เออดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นแล้ว
มามาเรียกเดียว
ตั้ง
ไม่นานครับ
เอาขาจุ่มก่อนดูที่ไหว
ให้ทนนิดนึงครับ
เอาเอา
ไหม
ความ
ดูหันหน้าไปดูกล้อง
ตรงนู้นร้อนมาก
ร้อนกระจายไปทั่วร่างกายครับ
นะกล้องกล้องพี่ขวัญพี่ขวัญกล้อง ไม่ไหวหรอก
แล้วก็จะดีขึ้นครับ
เอาเอาน้องก็มาทางนี้ละ
เดี๋ยวผมอาจจะ
โอ้
เอ้า นี่กล้องเห็นไหม
มา
โอ้ตอนนี้ดี
โอ้
เดี๋ยว
ขึ้นแล้วครับเนี่ย
สามสอง
เดี๋ยวมันจะขึ้นเอง
รู้สึกว่ามัน
ขึ้นตัวตัวเอง
เป็นไงบ้างถามรสชาติเป็นไงบ้าง
สุดยอดสุดยอด
มาเข้ากล้องหน่อยครับ
อ่า
ร้อนมากไงไหวไหมมันร้อนมาก
อ่าสุดยอดครับมันอ่า
ขยับมาหาผมขยับมาหาผมหน่อย
คิด
มันเดี๋ยวมันร้อนมากอย่างนี้ลงไม่ไหว
คิดว่าตัวคิดว่าตัวเองจะลงไม่ได้อ่ามันร้อนร้อนมากๆถ้า
เจออากาศ
วิธีการหนึ่งทำให้
ขนาดนี้นะ
กล้าลง
นี่อันนั้นก็ร้อนอันนี้ก็
อ่า
ต้องทำไงก่อน
ร้อนเห็นไหมนี่ไหลมาบรรจบกันพอดี
ก็ ฟังฟังเสียงกองเชียร์
ไม่ใช่
ไม่เพราะว่าที่กล้าลงก็คือแบบเคยเคยผู้ที่มีประสบการณ์ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเรา
ค่อยๆลงค่อยๆ ตอนแรกเราก็ลงไม่ได้
แช่ไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราเริ่มแช่แล้วก็เอาตัวลงเนี่ยมันจะปรับอุณหภูมิได้
หย่อนขาก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยเอาตัวลงใช่ไหม
ตอนแรกนี่ไม่กล้าลง
เอา
ต้องเอา
เพราะมันร้อนจัด
เยอะ
เอาขาลงก่อน
ไม่ผมคุยโควิดมาตั้งนานแล้ววันนี้
เอาขาลงก่อน เอาขาลงก่อนแล้วลองตัดสินใจ
ค่อย
โควิดมารออยู่นานแล้วนี่
แล้วก็ค่อยค่อยค่อย
ค่อยนั่ง อ่านั่ง
นั่ง ค่อยค่อยนั่งแล้ว
ครับ
ของผู้ประสบภัยนี่
น้ำแช่ตูด
ครับ
แช่ตรงนู้นแล้ววะ
เอาตูดแช่น้ำ
ถ้ายังถ้าก้นยังไม่
อืม
แช่ตรงนู้นแล้ววะ
ถึงน้ำเนี่ย
มาอยู่กับ
สองคนอ่ะ
มันไม่อยากไม่อยากไม่อยากลง
ครูไอ้ครู
ไม่ยง
กูแอลไง
เออพอพอลงมาเต็มถึงนะเออ
อืม
ตรงแรกอะที่แรก
ปรับได้
เอ ปรับ
ความร้อนก็คือ
ที่รวมผู้ชายเหรอ
ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเราเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย
ไม่เราขาหย่อนลงเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
ที่แรงที่ที่ร้อนที่สุดอะเท่ากันเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบองศา แต่มัน
อ่าแต่อันนี้อันนี้เขาบอกว่าสี่สิบสี่
พอเราเริ่มชินก็ดีขึ้น
หน้าที่ที่
แต่มันแรงอ่า
สี่สี่แต่รู้สึกแรงลงแรง
พ่อเขาบอกว่าไอเอามาพึ่งมาพาด
แรงมาก
น้ำร้อนครับก็จะมี
อะเขาหาย
หายหมดเลยที่นี่มาที่เนี่ย
อยู่สามบ่อนะครับบ่อที่หนึ่ง
คนที่เป็นเส้นเลือดตีบขยายหมด
บ่อนั้นบ่อรวมนะครับ
เส้นเลือดมันขยายตัว
เป็นแบบความหลังคาปิด
ขยายตัว
บ่อที่สองอยู่นั้นประมาณห้าสิบผมดูอุณหภูมิครับห้าสิบองศาก็ลงไม่ได้
เส้นเลือดตีบที่ที่มันตันๆน่ะไหลดีมาก
มันร้อนเอานะเอาเท้าแช่อย่างเดียว
เอาละ
อืม
ตอนนี้บ่อที่สาม
คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็จะมาที่นี่หมด
ก็มันไหลมาจากบ่อที่หนึ่ง ที่เขาใช้แล้วมั้ง
ดีกว่ากินยาหมอ
ไม่
มันรวมบ่อนี้ก็บ่อน้ำเย็นน้ำด้วย
ตรง ตรงนู้นเขาไม่ให้เขาไม่ให้ลง
อ๋อ
ตรงนั้นมันร้อนจัด
ตรงนี้เริ่มเริ่มโอ้ร้อนโอ้ตรงนี้ยิ่งร้อนจัด
ครูเดินมาตรงนี้
นะ
อ๋อ
ตรงนั้น
ค่อยๆเอา
ตรงนี้
ร้อนมาก
ขาตรง
ละ
ตรงตรงนี้ร้อนมาก
ร้อนไม่ได้งั้น
ตอนนี้ก็
มาขาแย่ก่อน
แช่เท้าดีกว่า
อู้ผมว่า
ลองแค่ดูก่อน
มาเช็ดทั้งตัวเลยครูผม
หนึ่ง
ค่อยๆหย่อน
วิ่งเลยตรงนี้ไม่ร้อนมาก
สองสาม
มามาตรงเนี้ย
เอาหัวลงได้ไหม
มาตรงเนี้ยมาทางเนี้ยครูเดินมาทางนี้
ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนให้ตัวมัน
ได้กันนะ
ตรงนั้นก็ได้เอาจะได้นั่งสะดวก
หนึ่งสองสาม
ให้มันปรับตัวเด้อ
โอ้เดี๋ยวรอรอยิต
ไข่ไม่สุกเหรอเนี่ย
นี่นี่ค่อยๆลงค่อยๆลง
ครูคง
เอาขาแย่ก่อน
ก็ถามไข่สุกยัง
เอาขาแย่
โอ้โห
ร้อน
ร้อนเด็
ต้องให้มันปรับตัวก่อน
สิบห้านาทียัง
กลัวมันจะน็อก
เดี๋ยวขึ้นก่อน
เดี๋ยวมันเวียนเวียนๆนะ
ของเอกชน
ก็นั่นแหละกลัว
ก็มีใช่ไหม
เวียนหัว
ของเอกชนมีไหมเอกชนมีไหม
ไม่ร่างกายมันปรับไม่ทันนะ
ไม่มี
แม่ครูเซมชอบศึกษาป่าแต่เราไม่มีเวลา
ต้องกินน้ำต้องมีน้ำกินด้วย
โอ้
ดำโคตรดำเลย
โห
โอ้ยเอาอย่าหัวลงระวังเด้อเป็นความดันด้วยเนี่ย
ดันทุรัง
เออ
เอออย่าไปแช่นานนะนาทีก็พอแล้ว
รู้สึก รู้สึกว่ามันแบบ ตอนแรกลงไปเพราะมันรู้สึกแบบมันจะร้อนวูบวูบแต่พออดทนสัก
เอาผู้ชาย เออ น่าจะออกดี
ห้าวิ
มาจากไหน
พวกนี้น้ำแร่
อาจจะ
เออไปกิน
เขา
โคราชครับ
กรรมฐานแล้ว
อันนี้สกลอันชัยภูมิครับมา
มันสกลนคร
แล้วก็
อยู่ใต้จัดแจ๋วอยู่ใต้นะ
อืม
ครับ
เรามาอยู่ใต้นั่นนะ
ตอนนี้
พอจะได้ไหมเนี่ย
รู้สึกว่า
น่าประทับใจ
ดีดี
มาก็ประทับใจทุกที่
แรกๆก็ร้อน
อย่าให้
ดี
มากพอ
ถึงหัว
ขึ้นครับ
เราตัวได้แล้ว
เข่าเลยนะ
เกือบจะเที่ยเลย
เดี๋ยวเราแช่
ลุงลุงบอเป็น
ไม่ประทับใจ
สักสามนาที
อัมพฤกษ์เป็นอัมพฤกษ์ตอนนี้ห้าแล้ว
ตั้งแต่นั่งรถไฟเห็นความเขียวความหวาน
ไม่ร้อนเมื่อก่อนยังไม่หายเลย
ดีขึ้นครับดีขึ้น
เห็น มี
มันไม่ใจเลยมัน
ตั้งแต่
ร้อนทนไม่
ธรรมชาติ
ไม่
ไหว
น้ำน้ำ
แต่ว่า
งาน
แรง
เป็น
สัตว์มีไม่มีเลยฝั่งนั้น
น้ำก็เรียกน้ำน้ำแรงหรือ
เมื่อก่อน
ร้อนทน
น้ำน้ำ
ผมเข้าใจว่า
ไม่ไหว
น้ำ
ปากใต้นี่
น้ำพุก็
แช่แล้วเหรอ
จะ
คือน้ำแรง
เที่ยว
ลองแช่แล้ว
นะ
มันน้ำ
ไม่ได้
ใช่ไหม
แรงบอกว่ามันมีไล่ไล่จะไอ้
แค่แค่ขาร้อนทนไม่ไหวนะขนาดแค่ขา
แต่
ผม
มัน
ป่าไม้
ผม
เหรออันนี้อันนี้
มันจะเชื่อม
แต่แต่ความ
พอได้ชอบแบบนี้
อ๋อเขามีการวิจงวิจัยกันครับ
ความมีอยู่มีกินของปากใต้เห็นเห็นได้ชัดเจนนะแต่ว่า
อ๋อไอ้นั้นไม่ไม่มีแล้วไม่รู้ตรงนั้นตรงนั้นก็เกี่ยงบอกว่ามี
อ๋อเขามีข้อปฏิบัติกันครับน้ำพุร้อนกัน
ผมไปเกาะอยู่บ่อยผมชอบอย่าง
มีแหล่ตา
ตัง
ไม่มีไม่มีเหล้าไม่มีแอลกอฮอล์ผมชอบ
เต่าเลยมีกรรมฐานเต่าเลย
ตรงนี้ก็มีที่เอ
มาก
ทำไม่จกฝรั่งไม่มี
่อ อาบน้ำแร่สองร้อยสิบบาทครับเข้าได้สี่ห้าคนนะครับ
ฝรั่งไม่มีเลย
อืม
โอ้ยอันนี้ดีกว่า
ชาวบ้านก็ไม่ต้อนรับกินเหล้า
ครับ
ครับ
พิเศษยังไงถึงว่า
เอ่อแล้วก็
เก้าสิบเก้าเบอร์
ไม่นี้ดี
ออกไปอยาก
นี่มันดูธรรมชาติ
กว่าธรรมธรรมชาติกว่า
เป็นนวดก็ได้ครับ
ฮะ
มีที่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นวดเท้า
กว่า
ก่อนนะ
นวดมือนวดคอ
เออ
อันนั้นมันเหมือนกับ
นวดบ่านวดหลัง
น้ำจากนี้แหละก็ไป
ไอ้นู้นไอ้นู้นเข้าไปแล้วต้องเปิดน้ำเอง
ไม่ใส่ยาแน่
อ๋อเออ
ต้อง
ชาวบ้านเรา
เอาขนาดไหน
ปรับอุณหภูมิกัน
ปรับภูมิมาภูมิกัน
ใช่ อันนี้มันไหลไปธรรมชาติ
ดูดูแล้วเขาเป็นคนใจดี
พอร้อนแรงเราต้องปรับให้เบา
ผมดูแล้วผม
ครับผม
มีความสุขนะในในท่าน
ปรับเบาซึ่งเรามาเหลือกตรงนี้นี่ว่าเดี๋ยว
ครับ
แค่สัก
เอาทำไก่ตา
สองสามนาที
เขา
ทำไมต้องถอดเสื้อ ใส่เสื้อได้ไหมดีกว่ากันแตกต่างกัน
กลับมาชีวิตไม่สะดวก
อืม
เพื่อ
ได้ไม่เหยียดหรือใส่เสื้อนี่มัน
โอ้ถ้าเกิดไปกรุงเทพผม
ใส่เสื้อคือก็
ร้อนไม่ไหว
ไม่ยอม
พาเสื้อมาตัวเดียวเลย
ถ้าไปกรุงเทพผมไป่ผมไปอยู่
ไม่ใช คำตอบพนัน
ชั่วโมงหนึ่ง
ลูกลูก
ผมจะมีความรู้สึกว่า
ตาลุงเอาคนคนมาเพื่อคนถอดเสื้อ
รับไม่ได้
นี่ธรรมชาติ
ไหม
ไม่ไม่รู้
เลดู
ไม่ไม่รู้
ก็พาเสื้อ
บอก
ฟัง
มามาร้อย
ไม่โจ๊กเหมือนกัน
ตรงนี้นะ
ผมอยากทอด
ทำไม
โรงงานสารเคมีก็มีนะ
กันนะแต่ไม่รอพูดไม่ดี โอเคครับหนึ่งสองสาม
อ่า
โรงงาน
อาจารย์ใส่เสื้อมันจะมีสารเคมีมันซึมเข้าร่างกายได้
เราไปนั่งตรงนั้นดีกว่ามันคงขึ้นน่าจะ
อืมเป็นหลักวิทยาศาสตร์ครับ
ตรงมาสิมาสิ
โรงงานสารเคมีเนี่ย
ไป ไปแช่แล้วก็พอ
โรงงาน
เพราะตอนเนี้ยผิวหนังมันขยาย
ไม่ไหวก็ดึงขึ้น
เขาไม่มี
ตัว
อันนี้มันลื่นตรงเนี้ย
ก็ไอ้ ปลาลงปลาไปยู
ฝั่งนู้นเหรอ
อืม
ที่ก็ให้ตั้ง
รูปคนมันจะไปง่าย
เดินข้ามสะพานที่ไปนิดนึง
บริษัทก็อยากตั้งแหละคุณยายตังอ่ะ
เออดี
แต่มันตั้งไม่ได้ว่าเออขยายก็ห้าม
รูปคนคนก็ง่ายจะก็ไม่ว่า
ปลา
อืมนี่มันหนังวันนี้แต่แต่ก้า
ปลาพยูมันต่ำตักวาใช่ไหม
เดินตรงนี้ก็ได้
มันจะปักมันก็ขึ้นเอง
น่ะ
มาตรงนี้น้องเดือน
มันมีแหล่งเดียวเนาะ
คนก็ไม่กล้ารับตังค์
กูมาแช่แบบนี้เลยเริ่มไต่มา
ระดับโลก
คนก็ไม่กล้ารับตังค์
เรื่อยๆ ไต่จากตรงนั้นมาเรื่อยนั่งหย่อนหย่อนหย่อนก้นก่อน
แต่รับตังค์แล้วเรื่องมันจะ ยาว
สักพักมันก็ปล่อง
อันนี้มันมีแหล่งอยู่นะเนี่ย
ตัวหน้าปลาปลาพยูนตายหมด
ใช่ตัวนี้จะจืดที่สุดแต่ไม่
ให้ผมชอบเขา
โอ้
เป็นไรตัวนี้
เข้มแข็งนะ
สาหร่ายนั้นเลยไม่ใช่สาร
สะใจครับอืม
เข้มแข็ง
สกปรกเนี่ยมันฆ่า
ดีดี
คุณจะดัง
ฆ่าเชื้อหมดแล้ว
อืม
เยี่ยม
ตรงนี้อุ่นกำลังดี
ทีนี้ห้ามเอาไข่มา
คุณจะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวเอานี้ไป
ห้ามเอาไข่มาลวก
ให้น้ำออก
เพราะเป็น
ลวกก็ได้แต่มันไม่
นี่จะดูเห็นไหม
ธรรมชาติ
มันไม่ทุก
ผมดำ
ไม่สุกที่
มันไม่สุกเหมือนบ่อน้ำร้อนที่เบตงเบตง
ใส่มา
อ๋อครับ
สุก
นะ
ถึง
เดินตรงอุ่นกว่า
ถ้า
มาจาก
เหรอ
ตีเราจับ
ทำสวนยาง
ร้อนกว่า
ก็ไม่ทุก
ทำสวนทำ
ไม่ลกทียังไม่ไม่ตุ้งกันไหน
ร้อนจนไข่สุก
ไอ
ตัวนี้มันไม่สุกตามตาม
อะไรที่ที่เขาเอาไข่ไปเนี่ยที่ไหนเนี่ยน้ำน้ำเอานั้นน้ำ
พี่พี่ขอนบอกว่า บอกว่าคนทะคนเป็นความดัน
ลูกไข่
ทางเหนือแม่ตอนนั้นไป
ระวังจะเป็นสโตรกก็เลยไม่ก็ใจใจมันฝังไปแล้วว่ากลัวเป็นสโตรกไงเอา
แม่สอด แต่ไข่อร่อยนะสุกแบบออ
ในดำมากเลย
แค่นี้พอ
งเซงน่ะ
ไขดันไขดันความความดันสูง
ที่วัดมีความดันนะ
ครับความดันสูง
เท่าไหร่ความดัน
ตรงนี้อุ่นก็คอน
ไม่เดี๋ยวนี้ผมปกติเคยกินยาควบคุม
ผมมาบอกว่าความดันร้อยยี่สิบวัน
แกล้งตกไปเดี๋ยวมันก็หายร้อน
อ๋อผมก็ประมาณเนี้ร้อยยี่สิบไม่ไม่เคยขึ้นอีกเลย
มีเก่งว่ะ
แต่แต่ผมเคยไอ้บ้านหมุนมาแล้ว
ว่าห่อนว่ะ ใส่เสื้อใส่เสื้อเรามา
ก่อนนะ
โอ้เกือบ
ร้อยหก
นั่ง
ตาย
สิบเจ็ดสิบแล้วไอ้
ใส่เสื้อแล้วมัน
นี่เมื่อก่อนขึ้นสองร้อย
นั่นห้าสิบเจ็ดสิบ ห้าสิบ
โอ้ไม่ถึงร้อยหกสิบสูงสุด
มันก็จะไม่ร้อนมากพอถอดเสื้อแล้วมันโดนเลย
เกือบตาย เออ ผมจะได้แบบบ้านผมบ้านหมุนอ่ะอ้วกบ้านหมุนทำ
โอเคครับ
เราต้องปรับตรงนั้นก่อนตรงนี้จะร้อน
โอ้ โหว่าพอ
ผมขึ้นก่อนครับ
เหงื่อไหลเต็ม
ปรับตรงนั้นนะปรับ
ดี
เดี๋ยวมีโอกาสวันหน้ามาใหม่ครับ
ปรับ แก้ลงไปเลยแก้ลงตัวก่อนแล้วก็เอาเท้า
ใช่ ตรงนั้นปรับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็ไต่ไต่ไต่เท้ามา
ผมเกิดศูนย์หก
แก้นานเกินไม่ได้เดี๋ยว
เกินสิบห้านาทีแล้ว
ร่างกายปรับไม่ทัน
เด็กพวกนั้นมันเล่นตรงนั้นที่มันมีฟองอะไรเยอะๆนะเอ้า
เอาเอาทีนี้เอามือค้ำแล้วก็เท้าชี้มา
มันไม่สกปรกเหรอมันก็มีทุกบ่อนั่นแหละ
แล้วก็กระ